คุณผู้ชมครับเพื่อนๆครับ อย่าลืมนะครับกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ อันนี้เกมใหม่แน่นอนครับ Lineage 2 นะฮะที่แอดเล่นเมื่อปี 2 ปีก่อนนะก็เล่นยาวมาถึงปัจจุบันเนี่ยเพิ่งจะหยุดไปเมื่อไม่นานเนี่ยอันนั้นก็คือ Lineage 2 Revolution ซึ่งอาจจะเป็นภาคที่ ก๊อปมาจาก หรือดัดแปลงมาจากภาค PC นั่นเองนะครับ แต่แอดใช้ออกเสียงผิดแอดออกเสียงเป็น Lineage แต่ว่าในโฆษณาเขาออกเสียงเป็น Lineage นะครับ อันนี้เป็นภาค lineage2m นะครับ ฮะแอดก็ติดตั้งเสร็จนะ ก็เปิดเข้ามาก็มาเจอหน้านี้เลย หลังจากที่เรา ล็อกอินเข้าใช้ โดยใช้รหัสของ Google แล้วนะครับ ใช้บัญชี Google เพื่อล็อกอินเข้าใช้งาน lineage2m นะครับ เรียบร้อยแล้วอ่ะแล้วก็มีการดาวน์โหลดข้อมูลติดตั้งเพิ่มเติมเสร็จเรียบร้อย ก็มาเจอหน้านี้นะครับ มาเจอหน้าเลือกว่าเราจะเลือกเป็นเผ่าไหน อันนี้แอดจะคุ้นๆเพราะว่าแอดเล่น Lineage 2 Revolution มาเยอะพอสมควรนานมาก นะเล่นๆหยุดๆไปเนี่ยนานมาก ก็พอจะคุ้นๆนะครับวิธีการ มีเลือกเผ่ามนุษย์แล้วก็เผ่าเอลฟ์ นะฮะ เอลฟ์ก็จะสวยน่ารักครับเนี่ยลักษณะสไตล์เดียวกันเลยกับ Lineage 2 Revolution นะครับ แล้วก็มี Dark Elf จะเป็นสีดำมี Orc นะครับ มีเผ่า Orc แล้วก็มี Dwarf นะครับ Dwarf ไอ้พวกตัว เตี้ยๆล่ำๆนะครับตัว Dwarf Knight เนี่ยนะครับ หมดไหมมีห้าเผ่าพันธุ์นะครับ ถ้าเลือกมนุษย์มันก็จะเป็นแบบนี้มนุษย์ก็จะเลือกหญิงชายได้นะ เดี๋ยวจะไปเลือกหญิงชาย แอดเลือกเอลแล้วกันแอดชอบเล่นเอลนะครับเอลจะมีความว่องไวนะครับแอดขอเลือกเอลนะครับ นะฮะแล้วก็พอเลือกเอลปั๊บ ให้ใส่ชื่อตัวละครนะครับ
Not be able to hold
มีซับไทยนะครับ เหมือนกับภาค Lineage 2 Revolution เลย
We must find the inheritor before Attis does.
มีซับ ไทย
Here of all places.
เสียงเป็นเสียงอังกฤษนะครับ เสียงอังกฤษซับไทย แอดขอข้าม
We must
ปฐมบท หรือฉาก opening ของเขาไปก่อนนะครับ ฉากเปิดเรื่องเนี่ยนะครับ แอดขอข้ามไปก่อนละกันคุณผู้ชมกับเพื่อนๆก็ดูเองนะฮะ นะฮะ ปั๊บเนี่ยก็เกิดการสู้รบระหว่างเผ่าอะไรเนี่ย
Can't let them find the inheritor.
ปราสาทกีรันบนกำแพง น่าจะคล้ายๆเหมือนจะเป็นภาคต่อของ Revolution นะฮะ Lineage 2 Revolution แอดขอข้ามนะฮะกำจัดอัศวินสีเทา8ยังมีการขยับเพื่อเคลื่อนที่อันนี้เหมือนกันเลยนะครับเนี่ย นะฮะ แอดขอข้ามนะครับ ข้ามเรียบร้อยนะครับ ข้ามอีกทีหนึ่ง อุ้ยปราสาทถล่ม ให้ขอข้ามอีกรอบนะครับ 3 เดือนหลังจากสงครามปิดล้อมกีรันที่เมืองกีรันนะครับ หรือหมู่บ้านกีรันเนี่ย นักบวชหญิง ไอฮาซัตเลอาข้ามนะครับ แอดจะข้ามไป
The quest tracker to accept.
ก่อน เกาะพูดได้แตะเพื่อรับ quest
Tap the accept button.
เนี่ย
Waited for so long,
วิธีการ เล่นแบบเดียวกันเลย กับ
in hopes the relic would soon choose a new master.
Lineage 2 Revolution ถ้าใครเคยเล่นภาค Revolution มา อันนี้เหมือนจะเป็นภาคต่อนะฮะ ลักษณะการเล่นคล้ายกันนะครับ ไม่คล้ายกันละเหมือนกันเลยนะฮะ เนี่ยเข้ามาแบบนี้แล้วก็ทำ quest ลุยไป นะ เอาละแอดจะทำ quest ลุยไปนะครับ เขตปลอดทหาร เนี่ยเกาะพูดได้นะฮะนี่คือเกาะพูดได้แผนที่ เนี่ยอันนี้คือลักษณะอยู่ในแผนที่นะ เกาะพูดได้สนทนากับนักบวชหญิงเลอา นี่ฮะก็แตะที่ม้วนกระดาษที่มุมขวาบนนะครับ ก็จะเป็น quest นะครับ
However, in order for the ritual to succeed, you need more preparation.
เข้าไปพูด คุย
Cedric will train you properly.
นะแล้วก็แอดก็จะข้ามไปนะครับ
Drink this acceleration potion in your bag.
เนี่ย ข้ามบทสนทนาไปนะฮะเกมก็จะไกด์ มานะครับ
Try this acceleration tap here to add the acceleration.
เริ่มไกด์มา ได้รับ item มาแล้วนะครับ
Don't worry if you're overburdened.
แตะ item นะ ครับ
Just drag down on the quick You can even set your consume simple.
แตะ item เสร็จปั๊บรับอะไรออกมาอีก
You can change the and when you're done, tap on the quest tracker and you'll automatically move to the next location.
รับมาอีก 5 ใช้ นะฮะ ไม่ยากครับเล่น ไม่ยากเลยเกมนี้นะครับ แล้วก็เนื้อเรื่องก็จะ
Just make sure your acceleration potion is set to auto use.
ดำเนิน เรื่องไป ตามแนวทางของเกมนะครับก็โดยการทำ quest หลัก นะมี quest หลักแล้วก็ quest รอง นะเพื่อแล้ว ก็
Can I help you?
รับ item
You must be the so-called inheritor.
พัฒนาตัวละครขึ้นไป
Did Regent send you? Of course she did.
นะฮะ
She asked me to train.
คือในเลเวล2แล้วนะครับ
The mighty inheritor.
อันนี้ก็คือ ID ของเรานะครับ เนี่ยยอมรับเสร็จปั๊บมุมซ้ายบนก็จะเป็น GPS นะครับ เป็นแผนที่นะครับ แผนที่ GPS เขตปลอดภัยตราประทับของเซดริกนะฮะแล้วข้างบนนี้ก็จะเป็น เกพลังงานสีแดงแล้วก็เป็นเกเวทมนต์สีฟ้านะฮะ ส่วนที่ขอบจอด้านขวาก็จะเป็นเมนูพวกกระเป๋า นะเป็น quest แล้วก็เป็นเมนู3ขีดเนี่ยในเมนู3ขีดข้างบนนี้นะครับ ส่วนที่ ขอบจอด้านขวาก็จะมีเมนูเกี่ยวกับการใช้อาวุธ แล้วก็มีการต่อสู้อัตโนมัติด้วยนะครับ มี auto มาให้ นะใครจะลุยเองก็ลุยได้เป็น action นะครับ ถ้าไม่ขี้เกียจลุยเองก็ปล่อย auto ได้นะฮะอย่างนี้ก็โอเคอยู่นะ เอาละครับ เสร็จแล้วแอดก็จะแตะที่ quest ต่อนะครับ นี่ quest การเคลื่อนที่อัตโนมัตินะนี่ครับ เหมือนกันเลยกับ Lineage 2 Revolution นะครับ พอแตะที่ quest ปั๊บตัวละครเราก็จะวิ่งเคลื่อนที่โดยอัตโนมัติ เหมือนกับเมียโฟก็เหมือนกันก็เป็นเกม RPG ในลักษณะนี้ Action RPG นะ มุมมองก็เป็นมุมมองบุคคลที่2 นะ มุมมอง บุคคลที่ 2
Tap here to auto hunt.
ที่2หรือที่3เนี่ย ประมาณนั้นแหละฮะเนี่ยตัวละครเริ่มต้นก็จะเข้าไปปราบมอนเนี่ยนะฮะทำ quest เข้าไปปราบมอนเนี่ยเข้าไปที่ป่าโบราณนะครับเขตปลอดภัยป่าโบราณ เขตปลอดภัยก็แสดงว่าไม่มีการ PVP นะ ครับ
Are you done rollicking around in the forest now, Inheritor?
PVP PE อะไรพวกนี้ ไม่มีนะฮะ ดาบใหญ่สีแดงลิเซดริกอะไรเนี่ย สำนักของเซดริก
You clearly need more training.
เอาละครับเลเวล3แล้วครับ การดำเนินเกมเหมือนกันเลยนะครับ ใครไม่เคยเล่นก็ลองดูไม่ยากครับไม่ยากเกมก็จะไกด์เราในช่วงเริ่มต้นถ้าใครเคยเล่น Lineage 2 Revolution
Tap here to use health potions automatically.
มาแล้วก็ง่ายเลย นะใครไม่เคยก็ จะมีไกด์
Now let's see if we can defeat some bugbears.
เนี่ยครับ เนี่ยใช้น้ำยาสีแดงเติมพลังงานตอนนี้น้ำยา อยู่ที่ขอบจอด้านล่างนะครับเรามี320 ขวดนะครับ แล้วก็เอามา320 ขวดนำมาใส่ในช่องด่วนเนี่ยครับช่องด่วนเนี่ย วิญญาณอะไรจิ้งเหลนวิญญาณ นะฮะ ได้ยังเอ่ยตาม quest เสร็จหรือยังเอ่ย พอ quest เสร็จแล้วเราก็จะเดินหน้าไป quest ต่อไปนะฮะ ตอนนี้ใช้ auto นะครับ เพื่อลุยกับ monster ต่างๆ ไปแล้วครับไป quest ต่อไปแล้วนะฮะ quest ต่อไปยังอยู่ในเขตป่าโบราณอยู่นะครับ
Tap here to adjust the camera settings.
Free cam อ๋ออันนี้แนะนำเรานะครับเกมเขา แนะนำเราว่า free cam แสดงว่า เราปรับมุมมองได้อิสระนะครับเนี่ย มันเป็น 3D นะครับหมุนขึ้นบนลงล่างนะครับโยกจอขึ้นบนลงล่างซ้ายขวาได้หมดนะครับนี่อันนี้คือการปรับมุมมองแบบอิสระนะครับ มี free cam นะอันนี้เป็น free cam ถ้าเราปรับอีกทีก็กดอีกทีก็เป็น Dynamic Cam ถ้า Dynamic Cam เนี่ย Dynamic Cam มันจะหมุนไม่ได้นะฮะมันจะหมุนแค่บนล่าง ซ้ายขวาไม่ได้นะครับได้แค่บนล่างนี่นะฮะนี่ บนล่าง Dynamic Cam นะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งก็เป็น Fix Cam Fix Cam เฮ้ย Fix Cam เนี่ยมันก็หมุนได้ บนล่างได้ซ้ายขวาได้ Fix Cam หรือ Free Cam เนี่ย เป็น Fix Cam นะครับ อ๋ออันนี้เป็น Fix Cam Fix Cam จะหมุนซ้ายขวาไม่ได้แต่ขึ้นลงได้ อันนี้เป็น Dynamic Cam นะครับ แล้วก็เป็น Shoulder เป็น Shoulder Cam นี่นะครับลองเลือกดูนะครับ Fix Cam Dynamic Cam นี่ โอเคอยู่นะครับหมุนเกมได้ หมุนฉากหมุนภาพดูได้ในลักษณะของ 3D นะครับ ขอบจอด้านซ้ายก็จะมีเมนูมีปาร์ตี้มี home เข้ามาด้วยนะครับลองมาแตะดู home อ่ะยังไม่ไปนะครับอ๋อเนี่ย home ก็แตะมาอย่างนี้ครับ มีบันทึกวิดีโอหน้าจอมีจับภาพมีเว็บไซต์ทางการอะไรเงี้ย ถ้าใครจะดูก็แตะเข้ามาดูได้นะฮะ โอเคครับเราทำ quest ต่อไปนะแตะที่ รูปม้วนกระดาษนะฮะไปที่ quest ต่อไปเคลื่อนที่อัตโนมัติ มีไกด์ด้วยนะครับมีไกด์เป็น จุดสามเหลี่ยม แสดงทิศทางการเดินของตัวละครนะครับ ไปสู้กับเจ้านักรบ bugbear นะฮะสู้กับ bugbear เนี่ยเกมน่าจะเป็นภาคต่อของนั่นแหละครับ Lineage 2 Revolution นะฮะนี่เป็นภาคต่อ ฮะ เพิ่งจะเปิดตัวเนี่ยน่าจะเป็นเดือนนี้เองพฤษภาเนี่ย กำจัด bugbear เสร็จสิ้นนะครับพอกำจัดเสร็จสิ้น เราก็ จะ
Tap here to teleport.
ข้ามไปนะครับ
Now tap the confirm button.
bugbear เสร็จสิ้นยืนยัน
It's time to see if you truly are an inheritor.
นะฮะได้หยับใหญ่เสียงกลับไปคุยกับ teleport เสร็จสิ้นแล้วนะครับก็จะมีบอกข้างบนนะครับเสร็จสิ้น รับรางวัล
Leah is going to perform the relic ritual.
เลเวลขึ้นไปเลเวล 4นะฮะ
Offering.
ข้ามมาประกอบพิธีก็คือ
There's an incense used as an offering in your bag.
รับ item มานะครับ นี่สดิกดาบใหญ่สีแดงอ้าว
Try using this skill book.
17 รับอะไรครับลองใช้หนังสือ skill ที่อยู่ตรงนี้ดูหนังสือ skill นะฮะใช้
In your skill window, you can add skills to tap here to add skills to the quick slots.
ปั๊บ นี่ ใช้ skill เอา skill มาลงนะครับเอา skill มา ลงนี่เลย
If you drag this skill down to the quick slots,
ใช้ skill มาลงใส่
you can use it automatically.
skill เสร็จสิ้น
If you want to stay alive, you'll need to select a register.
ใส่ skill เสร็จสิ้นแล้วนะฮะ อะไรต่อ
Tap this button to use to activate PvP mode.
นี่
Tap here to open the casting menu.
auto เกมก็จะไกด์เรานะครับนี่ auto แล้วก็
Adjust the interval that the skill is used to increase your efficiency in battle.
power strike
If you run out of MP for your, you may tap the tracker to the skill you have just learned has saved many lives and ended many others.
นี่ ครับนี่คือ แนะนำเมนู ต่างๆนะครับ การติดตั้ง อาวุธแล้วก็ skill ลงในเมนูรวมไปถึงพวก item เติมพลังเวทเติมพลังร่างกาย แล้วก็มาแตะที่ ม้วนกระดาษที่ขอบจอขวานะครับ ก็จะรู้ว่า quest ต่อไปคืออะไรเก็บกิ่งของ ทิมิทรานเก็บใบแมนดาโก้เราก็แตะเลยนะครับ ตัวละครแล้วก็จะวิ่งไป ตามจุดที่เขาไกด์ไว้นะฮะ วิ่งออกไปนอกเมือง นะฮะ เกมในแนว action RPG ประมาณนี้นะครับประมาณนี้เลย ดำเนินเนื้อเรื่องไปตามที่เกมเขาวางกำหนดมานะว่าเนื้อเรื่องจะไปยังไงต่อไปเจอกับใครพูดคุยกับใครไปหาของอะไร เอาไปให้ใครอะไรประมาณนี้แหละครับ โหวิ่งไกลนะครับเนี่ย วิ่งไกลนะ auto hunt ก็คือการต่อสู้อัตโนมัตินี่ไปเก็บของนะ ไปเก็บของเจอหรือยังเอ่ย ยังไม่เจอนะครับถ้าเราแตะ auto hunt นี่จะเป็นการต่อสู้นะฮะ ให้ขึ้น auto hunt อัตโนมัติแล้วเนี่ยเราเก็บใบ แมนดาโก้มาแล้วได้1ใบแล้วนะครับ นี่ฮะ ได้2ใบแล้วนะครับอ๋อไอแมนดาโก้นี่มันเป็นต้นไม้ที่สามารถที่จะเคลื่อนที่ได้ เป็นต้นไม้มี กึ่งสัตว์นะฮะ ต้องจัดการมันแล้วถึงจะเก็บใบได้อีกใบเดียวนะครับแล้วก็กิ่งของทิมิทรานนะครับ ไอ้ที่มีธารก็เหมือนเป็น ต้นไม้ต้นใหญ่ เหมือนกันในหนังเรื่องอะไรอ่ะ Lord of the Ring เนี่ยอีภาค2อ่ะที่มีต้นไม้ยักษ์ คล้ายๆกันเลย นะอีกชิ้นเดียวนะครับส ตีอีกตัวเดียว
What took so long? Leah's
มาได้เรียบร้อยแล้วก็เอาไปส่ง quest นะครับ ส่ง quest อย่างประกอบพิธีนำเครื่องบูชาไปให้เลอาเอาไปให้เลยเราก็ต้องแตะที่ quest นะครับ แตะที่ quest ที่มุมบนขวาตลอดเนี่ยฮะแตะที่ quest นี้ตลอด เพื่อดำเนินเรื่องนะครับ เนี่ยฮะ เอาละครับเดี๋ยวเรื่องกลับไปแล้วอันนี้ยังไม่มีการ warp นะเพราะว่าเกมเพิ่งจะเริ่มตัวละครเราก็ยังประเภท ยังอ่อนด้อยอยู่อ่ะประสบการณ์ยังไม่มีเลเวลเพิ่งเลเวล2เองอะไรประมาณนี้ เลเวล2หรือเลเวล4ประมาณนี้นะครับ นะฮะแล้วก็ดูใน ฉากแผนที่ว่าเดินไปถึงไหนแล้วใกล้หรือยังอยู่ที่มุมซ้ายนะฮะ เอาละครับกลับไปใกล้ถึงแล้ว วิ่งไกลอยู่นะเนี่ย วิ่งไกลอยู่เพราะฉะนั้นเกมนี้เวลาเล่นก็ต้องมีเวลาเกาะหน้าจอพอสมควรนะครับ โอ้โหคนเล่นเยอะแยะเลย เยอะ มากนะครับ
I've been waiting.
เข้าไปที่เลอานะครับให้เอาของไปประกอบพิธีเสร็จเรียบร้อยขึ้นเป็นเลเวล5เอาละครับ ข้ามไปนะครับไปจาก
Bow a respectful prayer to the Einasad statue.
เลอานะครับนี่ ออกไปจากเลอา ไปทำอะไรต่อ ก็เอาประมาณนี้ก่อนกันแล้วกันนะครับสำหรับคลิปแรกของ lineage2m นะครับ ก็หวังว่าจะสนุกกับเกม Action RPG นะฮะ เป็นเกมฟอร์มยักษ์เลยนะครับเป็นเกมฟอร์มยักษ์ที่ต่อเนื่องมาจากภาค PC เกมดังในอดีตนะครับ ก็ไว้พบกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ